เดี๋ยว โทษนะ ดู
เขาบอกว่ากบเคาะมาเลยรสไหนอร่อย
อุ้ย
ถ้าอันเมื่อกี้หนูเคาะให้แล้วเดี๋ยวอันนี้หนูเคาะให้อีกแป๊บหนึ่ง ดู
เวอร์มากอ่ะ
ตรงคัสเสิร์ต
ได้เดี๋ยวตุ๊กตาขึ้นให้นะใจเย็นๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เสียงโอเคเนาะ
ระวังมือ
เอาไมค์มาใช้แล้วตามที่ทุกคนแนะนำเสียงไม่กวนกันเนาะ
เอานี่ใส่นี่
แล้วไม่หนู ไม่หนูอะไรนะ
อยู่ที่คอเนี่ยครับ
โอเค
อ๋อได้ครับ
ปีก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 อยากได้ตุ๊กตา
พี่ชอบมิโซะพี่ชอบมิโซะ
มีขนมเด็กแล้วจะบอกว่ายี่ห้อของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของขนม ที่ดังมากอีกยี่ห้อหนึ่งเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้หลังจากกินของคาวแล้ว
โอ้ my god ตื่นเต้นอ่ะอะไรอยากรู้เลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้ ว่าปะ ก็อยากรู้ไงว่าขนมอะไร
นะ แต่ที่โลตัสแล้วนะ
จำไอเนจีเยอะ
อารมณ์อารมณ์ดีไปโลตัสมาอารมณ์ดี
นั่นแหละที่เยอะมาก โอ้โหวัน
โอ้
พี่เดินไม่ทันเลย
คิว ต้องไป
ถูกใช่ปะ
อันเนี้ยร้อยเก้าเก้า
วันแรก
ใหญ่เท่านี้
เมื่อกี้แบงค์บอกอยู่ว่าหมดไปสองหมื่น
เต็มรถเลย ใช่
ใช่ ว่าเป็นการทำงาน
วันนี้มีความสุขมาก
แล้วพี่ขอโทษนะคะคนสวยที่เปิดรถมาขนมทะลักรถให้เลยเหรอวันนี้
Happy รถสามคันใส่มาไม่หมด
ขอโทษนะคะรถเข็นโลตัสเกือบสิบคันเป็น
สี่คัน
สี่คัน
ขบวน
จะ
รถสี่
พาเลทแดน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 
จะบอกจะบอกทุกคนว่าเรื่องอุปกรณ์ไอทีขอเป็นรอบหน้านะครับวันวันนี้ไม่มีอุปกรณ์ไอทีนะ
มีพาเลทเมื่อไหร่บอกนะหนูซื้อให้เป็นนี้ได้ถ้าเขามีของแบบเนี้ย พร้อม happy มาก พร้อมค่ะพี่ปู
วันนี้เป็นใช้สอยเป็นตริ
บ้านมันมี
วันนี้เป็นของกินซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นของใช้ในห้องน้ำ
เฮ้ย สุกสักที
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ใครกดหมงกดหมอนไว้อะราคาดีมากนะครับกดจ่ายเงินให้หน่อยนะหมอนเราราคาดีมาก
กำลังกำลัง อันนี้น่ากินเนาะ
หอมแมกเลยคุณนะ โอ้
เราเนื้อเขาเป็นชิ้นใหญ่เต็มคำ
โอ้ ย กดกล้องให้หน่อยนะแม่หนูว่า
อันอันนั้นเนื้อหรือหมูนะคะ
มา
เป็น chicken เลยลูกเป็น
ไม่รู้ค่ะ
ชิคเก้นค่ะ
chicken ค่ะเป็น chicken ค่ะ
ชิคเก้นไหม
เป็นไก่นะคะเนื้อไก่
อิสลามทานได้ไหมคะ
แต่อันนี้เส้นเล็กนะ
ยังไม่มีฮาลาลนะ
ไม่มีฮาลาลครับ
ไม่มีทาน
ซูมให้นะคะ
ค่ะ
ยังก็เปิดโทรศัพท์ไว้จั่งซั้น
วิ
นี
ติ
่
บุกโชว์หน่อยมองปังเวอร์
มันจะได้เลย
ไม่เดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวคนเห็น อุ้ยหมูเขาให้มีติดมันด้วยอะ
ชอบเลย
โอ้ อุ้ยอันนี้ทงคัตสึอร่อยมากอะ
อันนี้อันนี้
อร่อยนะ
เฮ้ยทงคัตสึหอมอันนี้เด็ก
อร่อยแทบทุกรสเลย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
กินได้ แต่เอาจริงป่ะ ไซเล็กกับปลาหอมปลาหอมวะ
ใช่ไหม
ปลาปลาย่างอร่อยมาก
คัตสึโอะ
หนูพูดจริงๆนะ
มาลูก
ถ้าสำหรับหนูนะ รสไม่เผ็ดคือ ปลาย่างอร่อยสุด
ขาหมูเวอร์
อืม
อุ้ยทงคัตสึ
อุ้ยน่าเอาไข่เนี่ย
ฉันเชียร์ทงคัตสึเพราะฉันชอบเพราะพี่เป็นคนไม่ชอบเผ็ดมาก ถึงแม้พี่จะคนดูเป็นคน
นัวมาก
เป็นคนเผ็ดมากก็ตาม
อร่อย จำได้ไหมที่เรา รีวิวบะหมี่ถ้วยยักษ์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่อร่อยเหมือนกันเลยอร่อย
วันนี้หอมจังอุ้ยขอโทษนี่รสอะไรนะ
อันนั้นเป็นบีฟลูกบีฟของหนูเป็นบีฟ
Hot and spice อ่า อันนั้นเป็นเนื้อ
อุ้ยเนื้ออร่อย
เนื้อผัดเกาหลี
ใช่ใช่
พี่
สึ
คนเป็นเด็กก็ต้องชอบอะไรแบบเด็กๆพี่หมูเป็นเด็กเหรอครับ
โทษนะคะขอชิมขาหมูหน่อย
เนื้อก็หอมแต่ว่ารสไก่ก็อร่อยมาก
ไม่มันเป็นคำชมอะพี่หมูต้องตอบว่าใช่ครับพี่หมูเป็นเด็กครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่ชอบเด็กค่ะ
พี่พีชอบเด็กไหมคะ
ชอบบุ๋มค่ะ
จบ
แบบพี่พีทาพี่หมูชอบเด็กค่ะ แต่เผอิญอาจารย์ตูนอะดูล้ำกว่าพี่เลยค่ะ
เลือกได้เลยค่ะเราไปต่อละ
ผมพี่พี่ส่งวัสดุอีกรอบดีกว่า
ป่ะ
เลิศ
เดี๋ยว
อร่อย
ทุกคนครับ จะบอกว่า
อร่อย
จากจากห้าสิบห้าบาทจะเหลือห่อละประมาณสี่สิบสี่บาทสี่สิบห้าบาทเท่านั้น
อันนี้เป็นขนมในตำ
ถ้าใครจำได้เขาเคยเข้าคลิปเรา
อืม
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นบิว
ขับรถ
กับบุ๋มขับรถ
แข่งกัน
หลังจากนั้นอ่ะได้ตัวอย่างมาชิมอร่อยมากไปหาซื้อ หาซื้อยากมากมันหมดมันหมดอ่ะคือส่วนใหญ่มันหมดแล้ว
อืมอันนี้ดี
รสที่อร่อยมากคือแนะนำเลยนะอันนี้อร่อยมาก
ค่ะ
คือตัว
สเปกซี่สโน
Spicy Snow ตัวแครกเกอร์มันเผ็ดแต่มันโรยด้วยน้ำตาลด้านหน้าครับ
หวาน
มันเลยแบบกลมกล่อมมากอันนี้หาหาซื้อยากมากกดได้ในตะกร้าราคาดีมาก
ถือไปเลยแบ่งกัน
ปกติ ห้าสิบห้าบาทต่อห่อวันนี้ซื้อสามห่อต้องกดให้ครบสามห่อตกตะกร้าละสี่สิบสี่บาทมาตุ๊กตามาเลยครับ
กุ้ง รสกุ้งอร่อย
ห้าตัวห้าตัวนะพร้อมนะตามสัญญาไปไล่เอาในในตะกร้านะ
รสกุ้ง
หนึ่งสองสาม มาแล้ว
รสกุ้งอร่อยมาก อันนี้
หมดแล้ว หมดแล้ว
มีสี่รส
หมดแล้วจริงๆครับโอเคขอบคุณครับ
แล้วข้าวเขาแล้วข้าว
กุ้งอร่อย
สาหร่ายหอมๆ
แล้วข้าวเขาฉันกรอบ
เขาบอกว่าใครชื่อใครชื่อกบยกมือขึ้นค่ะ
กุ้งอร่อยมาก
ตบมือ
มี
ไอ้เจ้ามามาเยอะมากให้ตบมือ เป็นมีเธอ อุ้ยหนูอิ่มแล้วดีนะหนูไม่กินข้าวเลยวันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเพราะฉะนั้นหนูกินได้นะทุกคน
ทุกทุกคนตัว
เมื่อกี้จะเป็นลมอยู่
ตัวอันเนี้ยความความอร่อยของมันอะคือไอ้ขาวๆอะคือน้ำตาลเนาะแล้วก็ตัวแผ่นแครกเกอร์อะมันเคลือบเหมือนแบบมันโรยพริกไว้แล้วมันเผ็ดนิดๆบวก